ครับ ประดู่หนองฆ้อก็ได้เวลาคัดแยกครับพอเริ่มสู้ตัวเมียดีก็โอ้แยกผสมแล้ว นี่คือชุดประดู่นะครับนี่ครับยังเหลือแม่แดงหลงอยู่ตัวนึงครับเดี๋ยวก็ต้องจับคัดแยกออกให้อยู่ในโทนของดูอย่างเดียวนะฮะชุดแดงก็จะถ่ายออกนะสำหรับผู้ที่สนใจสายแดงนะนี่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบสายแดงสนใจทักมาได้นะฮะจะเหลือแต่สายประดู่สายเดียวนะฮะทำสายเดียวนะครับสายด่างจำหน่ายลูกนะฮะสายแดงพ่อพันธุ์แก่เกินนะไม่ติดลูกแล้วแล้วก็จำหน่ายตัวเมียออกนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับครับ